สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาเรียนภาษาถิ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คาบนี้จะเป็นภาษาถิ่นใต้ค่ะ ภาษาถิ่นใต้หรือภาษาใต้ เป็นภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคใต้ของประเทศไทย ลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซีย รวม 14 จังหวัด ภาษาถิ่นใต้ยังมีภาษาถิ่นย่อยลงไปอีก เป็นภาษาถิ่นใต้ภาคตะวันออก ภาษาถิ่นใต้ภาคตะวันตก และภาษาถิ่นใต้สำเนียงเจ๊เห ภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจจะมีเสียงและคำที่เรียกสิ่งเดียวกันแตกต่างกันออกไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ
ส้มนาว
แปลว่า มะนาวค่ะ
ลอกอ
แปลว่า มะละกอค่ะ
จก
แปลว่ากระจกค่ะ
หวัก
แปลว่า ทัพพีค่ะ สรุปความรู้นะคะ ภาษาถิ่นใต้ใช้คำสั้นๆ ออกเสียงห้วน และเร็วค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเลือกภาษาถิ่นทางซ้ายไปเขียนในช่องทางขวา โดยช่องทางซ้ายนะคะ คุณครูมีคำให้ดังนี้ค่ะ
จก วิ้ง พร้าว ดีปลี เปลอ หลบบ้าน
อย่าลืมนำไปใส่นะคะ เหมือนแบบฝึกหัดที่แล้วเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดรวมนะคะ ทั้งภาษาถิ่นเหนือ อีสาน ใต้ค่ะ แบบฝึกหัดแรกนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาคำภาษาถิ่นจากข้อความที่กำหนด แล้วเลือกภาษาไทยมาตรฐานในช่องไปใส่ให้ตรงความหมายของภาษาถิ่นนั้น อันนี้นะคะจะเป็นภาษาถิ่นเหนือ โจทย์ก็คือ
วันติ๊ด จ้วยปาเฮาไปแอ่วตี้ม่วนม่วนสักน้อยได้บ่
ค่ะ อย่าลืมนำคำในวงกลมมาใส่ให้ถูกต้องตามข้อนะคะ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นอีสาน โจทย์ก็คือ
พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นคึดฮอดลูกหลาน อยากให้เมือบ้านเดือนหน้า
ค่ะ ต่อไปภาษาถิ่นใต้ค่ะ
วันนี้ตอนหว่างเที่ยงที่ศาลากลางจังหวัด จะจัดจำหน่ายผลไม้ขึ้นชื่อของปักษ์ใต้เพียบ มีลองกอง หัวครก จำดะ
ค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องภาษาถิ่นให้ถูกต้อง และเขียนเป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะ โดยโจทย์นะคะก็คือมีคำว่า บักเขียบ เคย กาดมั่ว แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ จงนำคำภาษาถิ่นภาคต่างๆ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 16 ข้อนะคะ แบบฝึกหัดสุดท้ายค่ะ จงเขียนภาษาถิ่นของแต่ละภาคลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยคุณครูจะให้ภาษาไทยมาตรฐานมานะคะ ข้อแรก ปู่ย่าตายาย ข้อที่ 2 พ่อ ข้อที่ 3 พี่ชาย ข้อที่ 4 เด็กๆ ข้อที่ 5 รองเท้า ข้อที่ 6 ร่ม ข้อที่ 7 แตงโม ข้อที่ 8 ฟักทอง ข้อที่ 9 มะละกอ ข้อที่ 10 สับปะรด 11 ฝรั่ง 12 พูด 13 มอง ดู 14 โง่ 15 โกหกค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปความรู้และเฉลยแบบฝึกหัดให้ในคาบหน้าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ